ผมซูเคอร์โซโล่อีกแล้วครับโซโล่มาอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้โอ้ผมได้ลูกนี้ยิงเข้าไปผมเป็นประตูที่งามงดงดงาม ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA Online สาม กับ FIFA รีวิวแผนเช่นเคยนะฮะวันนี้เป็นตัวของน้องแจ็คนะฮะก็ แผนจะดีหรือไม่ดียังไงมาลุยกันเลยดีกว่าผมเป็นแผนเกาหลีเหมือนเดิมนะโอเคนะครับมาลุยกันเลย นะครับ ก็เป็นแผน สี่ สี่ สอง นะเป็นแผน สี่ สี่ สอง นะครับแต่เป็น สี่ สี่ สอง ที่สไตล์แบบแปลกๆนิดนึงนะฮะมันเหมือน สี่ สอง สาม หนึ่งเลย สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เลยแต่ไม่ใช่นะฮะเป็น สี่ สี่ สอง นะครับ สี่ สี่ สอง นะโอเค มามันจะแปลกๆนิดนึงนะแบ็คขวาไม่มีนะผม เวลาผมเน้นบุกก็จะบุกจุบจะเน้นบุกจากฝั่งซ้ายนะฮะโอเคนะครับก็มาดูทีละตำแหน่งเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกศรลูกรับก่อนนะครับจะลืมโอเค กีรับที่ลุกนะผมไม่ค่อยเน้นจากโรนลโดอะไรนะเน้นจากทางกาเลตเบลมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นกาเลตเบลก็ต้องขึ้นสูงแผนนี้นะเป็นสไตล์แบบ โยนบอลฮะให้นักเตะพวกเลโอเนลเมสซี่ริเบรี่เนสต้าฟิลิปดาวอะไรพวกนี้เวลาได้บอลก็เปิดขึ้นข้างในอย่างเดียวเลยนะฮะโยนบอลเป็นแผนสไตล์โยนบอลเพราะฉะนั้นเราต้องโยนบอลอย่างเดียวนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเราส่งสั้นอย่างเงี้ยเอาโดนกองหลังเขาตัดง่ายครับผมมันเป็นข้อเสียเพราะฉะนั้นคุณต้องโยนอย่างเดียวนะฮะโอเคนะครับมาดูทีละตำแหน่งกันเลยต้องโยนนะครับจำไว้นะผมต้องโยนนะต้องโยนถ้าคุณไม่โยนคุณอาจจะโดน ตัดบอลได้นะครับเวลานักเตะสมมติว่าเป็นกองหน้ากับกาเรตเบลเนี่ยนะฮะมันวิ่งขึ้นไปด้านหน้าแล้วแต่ว่าคุณดันส่งเข้าไปตามหลังกองหลังเขาจะวิ่งกลับมาตัดได้นะครับโอเคนี่คือข้อเสียของมันนะฮะโอเคก็ทีละตำแหน่งไปเลยนะผู้รักษาประตูก็เป็นนักเตะที่ตัวสูงๆนะครับผมคนกองหลังก็ตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามอัพแต่ว่าต้องมีความเร็วนะฮะมีความเร็วแล้วก็มีการคุมบอลที่ดีนะครับส่วนแบ็คแบ็คก็เป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงจี๊ดๆเลยอย่างจอร์ดี้อาบายอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็คุมบอลได้ด้วยนะฮะเปิดบอลดีนะครับ ส่วน ซี ดี เอ็ม เป็นนักเตะที่มีส่วนสูงก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้ามีก็ดีเหมือนกันนะฮะก็เป็นนักเตะที่สามารถคุมบอลได้ยิงไกลได้นะครับเปิดบอลดีนะครับส่วนปีกเลย ปีกขวาปีกซ้ายนะถ้าเกิดว่าใครถนัดขวาอยู่ฝั่งขวานะซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับโอเคก็ดีเหมือนกันแต่ต้องมีสปีดต้นที่ดีนะมีการคุมบอลที่ดีแล้วก็ยิงไกลดีครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ โอเคถัดขวาซ้ายยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยยิ่งขวายิ่งซ้ายเล่นแบบนักเตะสองเท้าจะดีมากนะครับสำหรับตำแหน่งนี้เพราะว่ามีตรงกลางไงเวลาเราล็อกซ้ายบ้างมีบางทีมีจังหวะก็ล็อกขวาบ้างนะครับมันก็จะเป็น ถ้าเกิดว่าถนัดเท้าเดียวมันจะเป็นข้อเสียถ้าเกิดว่าถนัดสองเท้าสองเท้าไปเลยมันจะเป็นข้อดีนะฮะเพราะว่าบางทีบางจังหวะแล้วก็ไปทางซ้ายบางจังหวะไปทางขวาบ้างเหมือนกันนะครับ โอเคส่วนกองหน้านะผมว่าเป็นนักเตะที่มีความสูงนะครับความสูงประมาณสักร้อย เอ่อประมาณร้อยแปดสิบอัพนะร้อยแปดสิบอัพกำลังดีนะครับถนัดขวาอยู่ฝั่งขวาถนัดซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าเราเป็นนักเตะสไตล์แบบโยนยาวไงพอเวลาโยนปุ๊บเนี่ยมันจะไม่วิ่งสลับกันเพราะผมเพราะผมปรับเป็นแบบยืนตำแหน่งตามแผนนะฮะ ก็เวลาเราโยนโยนไปเงี้ยปุ๊บ ให้มันยิงซ้ายเข้าไปเลยเสาสองก็ได้หรือเสาแรกก็ได้อย่างโรนลโดเนี่ย ก็ จากเมสซี่หรือว่าริเบรี่จากอิเนสตาเปิดไปให้โรนลโดปุ๊บโรนลโดก็ยิงเสาสองไปเลยมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะฮะถ้าเกิดว่าผู้รักษาประตูหลงมาแล้วถ้าเกิดว่าเปิดเสาแรกมากจนเกินไปก็ยิงเสาแรกไปเลยนะฮะกด แซด ดี ยิงไปเลยปั่นเข้าไปเสาแรกนะฮะมันมันจะได้เปรียบนะฮะก็การแนะนำก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมจะไม่อธิบายอะไรมากมายนะครับก็ขอไฟนิดนึงนะเวลา เวลานะ คุณเล่น ไอ เอ็ม แอล เอ็น อ่ะหรือ อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู เนี่ยนะฮะ ผมแนะนำให้เป็นนักเตะที่ มีความอึดสูงๆนะฮะหรือถ้าเกิดว่าความอึดไม่สูงผมแนะนำให้มีนักเตะสี่ตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนในท้ายเกมนะต้องเปลี่ยนท้ายเกมประมาณนาทีที่หกสิบหรือเจ็ดสิบต้องเปลี่ยนเลยนะฮะเพราะว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากเวลาคุณวิ่งทะลุกองหลังไปเนี่ย นาทีที่หกสิบ มันจะหมดแล้วไงนักเตะพวกกองหน้านักเตะพวกกองกลาง แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม เนี่ยมันจะหมด ถ้าคุณมาเปลี่ยนเข้าไปปุ๊บเนี่ย ยิ่งสองตำแหน่งนี้ยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่เลยคุณต้องมีนะฮะต้องมีสองตำแหน่งนี้ต้องมีนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเข้าไปปุ๊บ นักเตะมันจะสดไงพอนักเตะมันสดมันก็วิ่งแซงกองหลังได้นะฮะก็เป็นความได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่ามันเล่นปีกแล้วก็มีความเร็วสูงๆแถมเปิดบอลยาวมันก็ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะฮะก็แนะนำนะครับต้องมีนักเตะเปลี่ยนนะฮะเป็นนักเตะที่มีความเร็วเหมือนกันนี่แหละนะฮะหานักเตะไว้เลยสองคนนะส่วนแท็กติกของทีมของผมวันนี้ความเร็วเกมนะเป็นแบบ ประมาณแบบเร็วนะผมแปดสิบหกนะฮะส่งบอลก็แปดสิบแปดนะผมมีตำแหน่งเป็นไปตามแผนนะที่บอกไปเมื่อกี้ ส่งบอลก็แปดสิบเป็นแบบเสี่ยงครับผมเปิดบอลเจ็ดสิบหกเป็นระยะไกลนะฮะเข้าทำก็เจ็ดสิบสามเป็นยิงไกลครับผม ยืนตำแหน่งก็ตามแผนนะฮะกดดันสามสิบห้าใช้แรงปานกลางนะครับดุดันประกบตัวนะฮะประมาณเท่าไหร่ก็ได้ครับผมประมาณสามสิบหกก็กำลังดีนะหรือว่าคุณจะเอาไปเรื่อยๆจนถึงกลางๆเลยก็ได้เหมือนกันนะครับถึงประมาณสักหกสิบก็ได้ นะสูงสุดคือหกสิบหกนะฮะ มันได้เหมือนกันไม่เกี่ยวกับตัวเลขนะฮะการไล่บอลก็คือสามสิบหกปกติเหมือนกันนะครับ แนวป้องกันเป็นอิสระแล้วห่วงทีมก็แบบป้องกันนะฮะก็เป็นแผนที่น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะเพราะว่าเห็นหลายๆคนขอเข้ามาว่าเป็นแผนอยากอยากอยากได้แผนโยนยาวอ่ะพี่อยากได้แผนโยนยาวก็แผนนี้จัดไปเลยนะฮะก็เป็นแผนจากเกาหลีนะซึ่งผมก็มาปรับใช้ในแผนนี้เหมือนเดิมนะฮะซึ่งมันดีไม่ดียังไงไปดูไฮไลท์ไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่ามันเป็นสไตล์ตัวเองเลยแล้วก็เป็นสไตล์หลายๆคนด้วยผมว่าคือมันมันโยนยาวดีอ่ะ ยิ่งเป็นนักเตะอย่างเอโต้มาเล่นตำแหน่งสองตำแหน่งนั้นโอ้โหหลุดอย่างเดียวอ่ะลูนี่อะไรพวกเนี้ยหลุดอ่ะจริงๆเลยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครมี นักเตะให้รีวิวมีแผนให้รีวิวก็ติดต่อเข้ามาเลยนะฮะผมต้องการแผน manager มากเลยตอนนี้นะครับก็ ใครมีก็จัดการมาเลยนะครับผมดาวทอง เอ นะใครมีก็ ยิ่งอยากได้เข้าไปใหญ่เลยนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ใครมีการนักเตะมีนักเตะให้ตีบวกก็ติดต่อ inbox เข้ามาเลยนะครับ ได้เหมือนกันหมดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะคัดเลือกออกมาใส่ในคลิปเองนะครับแล้วก็จะบอกว่าเป็นใครเป็นตัวของใครนะฮะโอเค ไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะฮะวันนี้มีสามช่วงเหมือนเดิมนะมีช่วงแรกก็นี่แหละนะฮะช่วงที่สองก็ไฮไลท์แล้วก็อธิบายวิธีการเล่นนะครับส่วนช่วงที่สามก็สนุกสนานกันเหมือนเดิมนะครับเจอกันครับผมเป็นไฮไลท์นะต่อไปเจอกันครับ โอเคครับมาดูจังหวะแรกกันเลยครับผม โซล่านะฮะก็เป็นนักเตะที่ ตำนานอะนะหลายคนคงรู้จักดีจะเกี่ยวอะไรกับแผนนี้วะเนี่ย <laughs> ก็นะครับแผนนี้ก็เป็นแผนที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะในการบุกในแต่ละจังหวะนะครับ ยิ่งการยิงไกลยิ่งแล้วใหญ่เลยครับผมโหดมากครับผมดูนะการยิงไกลนี่ตาล็อกล็อกล็อกปั่นเข้าไปนะฮะยิงไกลโหดมากครับผมแผนนี้นะฮะ มันทำได้ทุกอย่างเลยอ่ะ คือลูกส่งสั้นยกเว้นลูกส่งสั้นไม่ค่อยได้นะลูกส่งสั้นไม่ค่อยได้แต่ว่าการเลี้ยงอะไรพวกเนี้ยแล้วยิงไกลอันเนี้ยดีสุดๆเลยฮะจะเห็นหลายจังหวะมีลูกเปิดโหม่งจากริมเส้นบ้างลูก ยกข้ามหัวก็มีลูกเปิดโหม่งก็มีเยอะแยะเลยนะฮะลูกยิงไกลเยอะเข้าไปใหญ่นะฮะนี่ก็เป็นลูกจังหวะหนึ่งที่ยกข้ามหัวไปนะฮะหลายคนคงจะชอบจังหวะพวกนี้ดีนะเพราะว่ามันเป็นการหากินของนักเตะ ตำนานหลายๆตัวนะฮะเพราะว่ามีความเร็วนักเตะที่มีความเร็วเวลาเล่นตำแหน่งพวกเนี้ยมันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ โอเคก็มาดูจอ วี อาร์ กันนะผมเนี่ย วี อาร์ ก็ เลี้ยงไปแล้วก็ยิงไปก็ลูกนี้ครับผมก็ การยิงไกลมันมีเยอะครับแผนเนี่ยนะฮะยิงไกลมีเยอะมากครับผม ลูกโหม่งนี่เป็นจุดขายอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะสำหรับแผนนี้เหมือนกันนะฮะ นักเตะ ซี เอ เอ็ม เนี่ยต้องเป็นนักเตะที่ตัวสูงนะผมบอกไว้เลยต้องมีต้องมีส่วนสูงนะฮะเพราะว่า พอมีส่วนสูงแล้วมีบทบาทกับลูกโหม่งมากเลยนะฮะนักเตะ ซี เอ เอ็ม นะครับ แนะนำให้เป็นนักเตะที่มีความสูงด้วยนะฮะ เอามูลเลอร์เล่นตำแหน่งนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าเกมนี้มันเป็นจอช วี อาร์ นะฮะพอดีมันมีให้ก็เลยยัดก็เลยจับมาเล่นเลยนะจังหวะนี้ก็ยิงไปก็ติดอีกนะฮะ ไม่เป็นไร เปิดเข้าไปอีกทีนึงนะฮะลูกนี้ปิเก้ก็ได้โหม่งอีกแล้วนะฮะก็ เป็นการโหม่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะเพราะว่าแผนนี้มันเป็นแบบสไตล์โยนบอลไงแล้วเวลา ทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับการเปิดบอลพวกนี้มันจะเอื้ออำนวยมากนะฮะเวลาเราปรับโยนบอลนะครับ ดูดินะฮะตั้งแต่กองหน้าดูมันวิ่งขึ้นอย่างเดียวเลยนะมันวิ่งขึ้นนะมันไม่ชะลอเลยมันวิ่งขึ้นอย่างเดียวยกเว้นตำแหน่ง ซี เอ็ม นี่มันมาแล้ว วี อาร์ ก็หม่งเข้าไปง่ายๆนะฮะ วี อาร์ นี่เป็นนักเตะที่หม่งดีอยู่แล้วนะมันจะมี power header ด้วยแหละผมว่าฮะ แล้ว วี อาร์ นะครับ เนี่ยดูดิ ยืนกันเต็มเลยนะฮะโหดจริงๆครับผมสุดยอด <laughs> ไม่ไม่จังหวะหนึ่งครับผมดูจังหวะนี้ฟิลิปลามให้กับโรนัลโดครับ ลูกนี้เอาอีกแล้วเหรอไม่ใช่ฮะเปิดมาเอามงอีกแล้วนะผมมงอีกแล้วนะฮะโซเลสมงติดๆกันเลยสี่ลูกนะฮะสุดยอด หรือโซเลสก็มงเข้าไปจังหวะนี้นะฮะมันเจาะไม่ได้จริงลูกนี้ตันนะผมมันตันนะครับเกมมันตัน <laughs> โอเค นะฮะ มาดูจังหวะหนึ่งครับผม ริเบรี่นะลูกนี้ได้บอลนะฮะ ก็ล็อกกันไปดีกว่าล็อกไปอีกทีหนึ่งก็ยิงไปเลยตามจังหวะของมันนะฮะ ก็ลูกนี้เหมือนเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะแต่เขาส่งมาเขาพลาดครับ เขาส่งมาเขาพลาดนะ มีจังหวะพลาดอยู่นะฮะก็ดูรับกันก่อนแล้วกันอืมลูกนี้แย่งแล้วนะฮะ การเล่นรับนะฮะสำหรับแผนนี้ก็คือยืนคุมโซนเฉยๆนะไม่ต้องวิ่งเข้านะครับเพราะว่าผมปรับเป็นคุมโซนไปแล้วนะฮะแล้วเคสโปหลอกมาจังหวะนี้ก็ยิงเข้าไปเลยดิเบอรี่ก็ซ้ำเข้าไปนะยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียวยอดฮะ <laughs> เป็นการทำเกมที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ อืมนะสำหรับการเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะฮะการเล่นเกมรุกก็ค่อยๆต่อบอลไปนะฮะผม ลูกนี้จังหวะนี้โรนัลโดหลุดเดี่ยวมานะฮะแต่จริงๆผมจะยิงเองก็ได้นะเนี่ยไม่เอาดีกว่าส่งให้บาเม่ลูกนี้โอ้โห อาราบาเม่หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจนะฮะ อืมแต่เห็นเขาอ่านกันอย่างนี้ <laughs> โอเคนะฮะเป็นนักเตะตำนานที่แนะนำเลยทีเดียวนะฮะสำหรับบาเม่ครับผม มาแล้วนะฮะ มาแล้วจังหวะนี้ยิงเข้าไปเรียบร้อยงามๆเลยนะครับ ก็เป็นนักเตะเยอรมันไหมใช่นักเตะเยอรมันปะนักเตะคนนี้นะฮะแบ็กซ้ายนะครับเล่นดีมีความเร็วนะผมแนะนำเลยนะครับ เห็นหลายคนเอานักเตะตัวนี้มาเล่นเยอะแยะเลยนะฮะก็ เอามาเล่นแบ็กซ้ายก็โอเคนะมีส่วนสูงอยู่ปานกลางครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบหกก็ถือว่าไม่เตี้ยมากนะฮะกำลังพอดีพอดี พอๆกันกับ แอชลีย์โคอะไรพวกนี้นะฮะลูกนี้เปิดเข้าไปก็หมุนเข้าไปครับ เนี่ยครบเครื่องเลยนะนักเตะตัวเนี้ย เป็นแบ็กก็จริงแต่ว่าผมเอามาเล่นปีกไง มีการหม่งบอลดีด้วยนะหม่งบอลดีด้วยมันตัวเล็กก็จริงเหมือนเหมือนคานาวาโร่นะฮะแต่ว่าเร็วกว่าคานาวาโร่แล้วก็เลี้ยงบอลดีกว่าแค่นั้นแหละนะฮะ แล้วฟิลิปลามลูกนี้ครับมาแล้วแล้วก็เสาแรกเลยเล่นเสาแรกเลยนะฮะ โหดจริงๆครับผมฟิลิปลาม <laughs> ไอเนียสตาได้บอลจังหวะนี้ล็อกมาอีกหนึ่งจังหวะผม บอลฟูเต้ ฟูเต้ครับผม นี่เลี้ยงอ้อมสนามเลยไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละ ฟิลิปลามยิงไปหูยคานสนามมันไหวแล้วโดซ้ำเรียบร้อยครับ <laughs> เนี่ยฮะการยิงไกลฮะสุดยอดครับผมการยิงไกลนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับการยิงไกลนะ เขียนหลายจังหวะเลยนะฮะว่านักเตะกองกลางเราชอบได้บอลนะฮะที่ผมแนะนำตำแหน่งฟิลิปลามได้ยิงไกลนั่นคืออย่างที่เห็นนะฮะมันได้ยิงไกลบ่อยนะฮะฟิลิปลาม นะครับแล้วโรนลโดจังหวะนี้ล็อกมา ติดอีก ลามยังได้บอลอยู่นะฮะเข้าบอลดีนะต้องเข้าบอลดีนะตำแหน่งเนี้ยเลี้ยงบอลดีด้วยนะฮะ วี อาร์ ล็อกกลับมาได้โอกาสยิงหูยติดอีก ฮะ ก็มันไม่ใช่เข้าว่าไม่ใช่ว่าจะเข้าตลอดทุกลูกทุกลูกนะฮะ ก็ต้องดูไปเรื่อยๆจังหวะนี้โกผู้รักษาประตูออกมาแล้วก็สังหารเข้าไปเรียบร้อยนะฮะปิเก้นี่ก็เป็นนักเตะที่ผมแนะนำเลยนะ คือผมซื้อมาใช้อยู่นะตัวปกติผมที่ผมทำที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่ผมเล่นอยู่นะฮะ ก็ปิเก้นี่แหละเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์เลยพอสมควรนะฮะแล้วลูกนี้ทำอะไรเนี่ยโอ้ยคาซิยาสส่งมา เนี่ยลูกนี้นี่รีบไปหน่อยนะฮะแต่ก็ยังติดยังได้อยู่นะครับ ไปต่อให้เบนเซม่าลูกนี้เรียบร้อยครับ สุดยอด <laughs> เป็นการสวนกลับที่ยอดเยี่ยมนะฮะ ก็เนี่ยนะฮะการเปิดบอลอะไรพวกเนี้ยได้กินหมดนะครับจากริมเส้นนะไม่ต้องเปิดไปตรงกลางนะเปิดไปประมาณแบบกลางๆเกือบริมเส้นอ่ะฮะนักเตะมันจะชอบวิ่งอยู่แถวๆนั้นครับผม เนี่ยนะฮะการทำเกมก็สุดยอดเลยนะฮะไปต่อที่ซูเคอร์อาราซูเคอร์นี่แบบ สุดยอดเลยนะ แนะนำเหมือนกันนะซูเคอร์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ยอดเยี่ยมเรื่องเกมรุกนะฮะและการยิงไกลอะไรพวกเนี้ยสุดๆครับผมซูเคอร์นะฮะ ตัวเนี้ยสุดยอดนะครับ ลูกนี้เข้ามาอีกแล้ว มาส่งติดอีก อาบ้า อาบ้านี่ก็เป็นนักเตะที่วิ่งไวมากเลยนะฮะดูหลายจังหวะอยู่นะครับ เกมรับก็ค่อยๆคุมโซนนะฮะพูดไปแล้วนะครับผม ก็ค่อยๆดูไปนะไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละก็ฝากไว้แค่เวลาเล่นเกมรุกก็มีสติหน่อยนะครับผม มีสมาธิในการเล่นด้วยนะฮะ นี่นะฮะเล่นท่าไปแล้วก็ยิงแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับแผนนี้นะครับ ก็เล่นดีๆนี่ถึงดาวทองเลยนะเพราะว่าผมเคยเล่นถึงดาวทองแล้วนะแผนเนี้ย คือตั้งแต่แต่ก่อนเนี่ยที่ผม ผมเล่นมาแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รีวิวแผนนะนะแต่ก่อนนะผมไม่ได้ทำช่องนะครับก็ฝากไปด้วยนะฮะหวังว่าแผนนี้จะเข้ามือทุกคนนะฮะครับก็ต่อไปไปช่วงที่สามนะฮะ ดีหรือไม่ดียังไงก็ฝากด้วยนะครับโอเค ก็เป็นยังไงยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยกันด้วยนะฮะว่ามันมันดีหรือเปล่าหรือไม่ดียังไงเพื่อนๆชอบตอนไหนมากที่สุดก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่า มาดูจังหวะแรกกันเลยครับผมโรนัลโดส่งให้กับฟิลิปลามลูกนี้ไหลกับฟูโรฟูเต้ครับผมเปาโลฟูเต้มาแล้วจังหวะนี้มาเลยฮะยกยิงลูกนี้เป็นประตูครับผมโอ้โหเปาโลฟูเต้นะฮะโอ้โหเป็นประตูที่งดงามมากเลยครับผมยิงจังหวะนี้ผมดูไฮไลท์กันอีกทีนะเสียบสามเหลี่ยมกันเลยทีเดียวนะแต่มาดูกันดีๆจังหวะนี้เหมือนจะสามเหลี่ยมนะแต่ว่าไม่ใช่สามเหลี่ยมนะผม งดงามครับ มาละจอร์จเวอาร์ส่งให้กับคริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้ล้มไปได้แต่ว่ายิงอีกทีนึงครับผมเป็นประตูครับผมโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะสุดยอดไปเลยนะฮะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้ครับผมแม่ดีใจหน่อยนะฮะสุดยอดไปเลยจ้าริบรี่บอกแจม เมสซี่โอ้โหแตะโคตรยาวเปิดมาอ้าวโอ้โหโรนัลโดมงโอ้โห เอออ้าวไม่เป็นไรครับผมไปลุยกันต่อเลยดีกว่าเนอะอย่าไปเครียดกันไปเครียดไปเครียดทำไม ส่งกับคริสเตียโนโรนัลโดครับ fake shot ไปหนึ่งจังหวะ fake shot ไปสองจังหวะยิงลูกนี้ครับโอ้โหยังเสียไปอยู่แล้วบอลซ้ำครับผมเป็นประตูนะฮะโอ้โหยิงไปเสาสองลูกนี้งดงามมากเลยนะฮะเป็นการซ้ำที่ยอดเยี่ยมนะฮะเสาแรกแคบๆก็ยิงได้เหมือนกันนะฮะสำหรับโทมัสมูล่า มาละ วี อาร์ ลูกนี้ fake shot ไปหนึ่งจังหวะ fake shot สองจังหวะ fake shot ไปสามจังหวะสี่จังหวะโอ้โห ห้าจังหวะด้วยซ้ำอ้าวโดนได้ลูกนี้เบนเซม่ายังได้อยู่ฟิลิปลามล็อกมายิงเป็นประตูครับผมโอ้โหนี่ฮะความสุดยอดของฟิลิปลามนะฮะได้ประตูแล้ว ทำได้ทันทีผมโอ้โหเป็นประตูที่สุดยอดมากเลยนะสำหรับฟิลิปลาม <laughs> มาจังหวะนี้ครับผม ส่งมาติดเนมาครับ เนมาออกซ้ายกับเปาโลฟูเต้ลูกนี้ฟูเต้เลี้ยงเข้ามามันจะเลี้ยงอ้อมสนามเลยไหมฟูเต้มาจังหวะนี้เปิดเสาแล้วลูกนี้โอ้โหเป็นประตูนะฮะเป็นการยิงไกลที่สุดยอดมากอีกแล้วครับสำหรับเปาโลปูเต้นะฮะเปาโลปูเต้เกี่ยวอะไรกับปูเต้วะเนี่ยนั่นโปเต้หรือเปล่านะอืมเปาโลฟูเต้นะฮะยิงลูกนี้งดงามเลยทีเดียวแหมถึงกับให้ดูไฮไลท์เลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเป็นประตูที่งดงามมากครับผมดูอีกทีนะฮะล็อกมาจังหวะนี้ยิงเข้าไปเลยโอ้โหสุดยอด เมสซี่ไหลต่อที่เบนเซม่าครับมาที่จอชเวอาร์นะฮะจอชเวอาร์ ไหลต่อที่เบนเซม่าเปิดมาลูกนี้เบนเซม่าล็อกมาอีกทีนึง ลูกนี้ fake shot กลับหลังไปก่อนแล้ว fake shot อีกทีนึงหลอกมาได้โอกาสปั่นจังหวะนี้เป็นประตูครับผมโอ้โห ได้แต่ยืนมองนะฮะผู้รักษาประตูครับแล้วก็ตีลังกาโชว์หน่อยครับเบนเซม่านะผมจังหวะนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำเลยนะยิงดีมากครับผมดูการยิงครับเป็นประตูที่งดงามครับผมโอ้โห มาครับผมดาวอซูเคอร์ลูกนี้ซูเคอร์มาแล้วฮะ fake shot เป็นจังหวะลูกนี้ซูเคอร์ยิงโอ้โหเป็นประตูที่งดงามสำหรับ ดาวอซูเคอร์เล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  สุดยอดไปเลยเว้ย อืมมาจังหวะนี้ มักซี่โรดริเกซ มาไหลต่อที่ตอตตีตอตตีล็อกยิงลูกนี้โอ้โหเป็นประตูที่งดงามอีกแล้วโอ้เวรกรรมโอ้ มาโรนโดมงมาจังหวะนี้ซูเคอร์โอ้โหดาวอซูเคอร์เกือบยิงได้แล้วครับผมล็อกมาจังหวะนี้ซูเคอร์ยิงเป็นประตูครับผมโอ้โหสุดยอดเลยดาวอซูเคอร์โอ้โหแล้วตีลังกาโชว์หน่อยครับจังหวะนี้ผม สุดยอดเลยนะฮะโอ้โห ลามอสมงเกลือไปจังหวะนี้ มาที่ฟอร์เกานะฮะฟอร์เกาที่ซูเคอร์ครับดาวอซูเคอร์ไหลต่อที่เรเมสซี่นะฮะมาริมเส้นไปไม่ได้ให้ซูเคอร์อีกครั้งหนึ่งครับผมซูเคอร์โซโล่อีกแล้วครับโซโล่มาอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้โอ้ผมได้ลูกนี้ยิงเข้าไปผมเป็นประตูที่งามงดงดงาม โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นประมาณเท่านี้แหละนะฮะก็ถ้าเกิดว่าทุกๆท่านชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อติดตาม FIFA รีวิวแผนในตอนต่อๆไปด้วยนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมทำตอนไหนมากที่สุดอยากให้ผมทำคลิปอะไรมากที่สุดก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะฮะเพื่อ เป็นแนวทางในการทำคลิปของผมในตอนต่อๆไปนะฮะสำหรับทุกท่านนะผมที่คอมเมนต์ก็ขอขอบคุณเลยทุกอย่างเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมมีอยู่อย่างเดียวนะฮะซึ่งผมสามารถแก้ไขตัวเองได้จากคอมเมนต์ของทุกท่านนี่แหละนะฮะสุดท้ายนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ว่าเวลาจะเล่นฟีฟ่าให้เก่งๆนะฮะผมก็ขอให้ทุกท่านนั่งสมาธิกันนะผมว่ามันได้ผลเลยทีเดียวนะฮะผมก็เอาวิธีนี้ไปทำอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันจะสร้างให้เราแบบเวลาเราโดนยิงเรามีสติมากขึ้นนะฮะก็ลองไปใช้ดูนะครับแล้วก็ลองฝึกซ้อมโหมดฝึกซ้อมเยอะๆนะฮะเล่นท่าทางเยอะๆก็เดี๋ยวท่านก็คงจะเก่งเองแหละนะฮะก็ฝากไปด้วยนะผมผลจะเป็นยังไงก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ